สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้จะสอนเรื่องการโหลดฟ้อนต์นะครับ เดี๋ยวเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ผมเพิ่งตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสอนใส่ฟ้อนต์อีกทีหนึ่งนะครับ ฟ้อนต์นะครับ หลักๆมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ อาจจะมีแบบอื่นมากมายนะครับ แต่ภาษาไทยเราผมให้คอนเซปต์2อย่างก็คือฟ้อนต์อันดับหนึ่งก็คือเป็นฟ้อนต์มีหัวกับไม่มีหัวนะครับ มีหัว 1 มีหัวกับ 2 ไม่มีหัวนะครับ มีหัวเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ วิธีการเลือกฟ้อนต์นะครับ วิธีการดาวน์โหลดฟ้อนต์ก็คือเข้าไปที่ layer นะครับ เห็นตัว T ไหมครับ เป็นตัวอักษรนะครับ กดตัว T เข้าไป โอเค เราก็ลองพิมพ์ก่อนนะครับ ว่าเราจะพิมพ์อะไร ผมใช้คำว่าบอกลากรดไหลย้อน เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ บอกลากรดไหลย้อน กดตกลงนะครับ จะเห็นว่ามันตัวเล็กนิดเดียวนะครับ เราสามารถเอาขีดนะครับ ขยายได้นะครับ แล้วก็กดลากนะครับ ลากด้วยตัวใช้นิ้วนะครับ จิ้มไปที่ข้อความนะครับ แล้วก็ลากขึ้นไป อยู่บนหัวแล้วนะครับ จะเห็นว่าฟอนต์เป็นสีขาวนะครับ มันกลืนกับพื้นนะครับ พื้นหลังนะครับ อันดับแรกเราเปลี่ยนฟอนต์ก่อน กดที่ AA นะครับ A ตัวใหญ่กับ A ตัวเล็กนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่เคยโหลดฟอนต์เลยนะครับ ไปที่ shop ด้านบนนะครับ จะเห็นข้างๆติ๊กถูกอะครับ อยู่บนมุมบนขวานะครับ เราไม่ติ๊กถูกนะครับ เราคลิกที่ shop นะครับ คลิกที่ร้านเนาะ ทีนี้มันเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว มันก็จะมีฟอนต์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็คือ Sans Serif Serif นะครับ ฟอนต์พาดหัวนะครับ ฟอนต์ลายมือ อย่างนี้นะครับ ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอาหรับิก ภาษาจีน แล้วก็มีภาษาไทยนะครับ ทีนี้เราเลือกมาที่ภาษาไทยครับ ภาษาไทยฟอนต์ในนี้มีเยอะมากนะครับ ถ้าเราเสียตังค์เรียบร้อยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือมีฟอนต์ที่มีหัวและก็ไม่มีหัวนะครับ ทีนี้การเลือกฟอนต์นะครับ จะเป็นตัวที่ทำให้คลิปเนี่ยของเราเนี่ย สร้างให้มันน่าดูมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมทำคลิปวัยรุ่นเนี่ย เราใส่ฟ้อนต์ที่แบบมีหัวอย่างเงี้ย บางทีมันก็จะดูแบบ คือใส่ฟ้อนต์ไทยไทยเลย บางทีมันก็จะดูแบบมันไม่เข้ากับคลิปอะไม่เข้ากับคลิปที่มันเป็นวัยรุ่นเนาะ หรือถ้าเราเป็นทำคลิปที่เกี่ยวกับทางการมากๆ แล้วเราใช้ฟ้อนต์ที่แบบวัยรุ่นมากๆอย่างเงี้ย บางทีมันก็จะดูไม่ค่อยเข้ากัน แล้วแบบมันก็จะขัดหูขัดตาคนดูเนาะ กลุ่มเป้าหมายของแต่ละคลิปมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเรา ทำคลิปวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยผมอย่างผมเนี่ยทำคลิปวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยเนี่ยผมก็ชอบใช้ FC Home เนี่ยครับ FC Home FC ละมุนอย่างเงี้ยอ่ะลองกดคลิกเข้าไป แล้วก็กดโหลดดาวน์โหลดนะครับถ้าใครยังไม่เคยดาวน์โหลดอันนี้ผมดาวน์โหลดแล้วเนาะมันจะเขียนว่าติดตั้งแล้ว ถ้าใครไม่เคยดาวน์โหลดนะครับคลิกไปที่ภาษาไทยนะครับ คลิกไปที่ ฟ้อนต์ตัวช็อปก่อนนะครับไปที่ภาษาไทยนะครับ แล้วก็ลองดาวน์โหลดมาสักอันหนึ่งผมลองดาวน์โหลดฟ้อนต์ที่เป็น มีหัวหน่อยก็ได้ สารบัญ กดดาวน์โหลด ดูฟ้อนต์สารบัญนี่มันก็จะดูแบบค่อนข้างทางการนิดนึงเนาะ ก็จะเหมาะสำหรับผู้ใหญ่นะครับชอบอ่านง่ายๆ โอเคพอดาวน์โหลดเสร็จนะครับเวลาเราเปลี่ยนฟ้อนต์ตรงนี้นะครับเราคลิกไปที่ ด้านล่างนะครับตัวแท็บเหลืองๆนะครับคลิกเข้าไปนะครับ กด AA เหมือนเดิมนะครับ เราเลือกที่ภาษาไทยครับ ผมชอบ FC Home นะครับผมก็เลือก FC Home อยากให้มันมีตัว เอียงนิดหน่อยนะครับผมก็คือเลือก FC Home Black Italic นะครับ จะเห็นว่าสีมันยังกลืนอยู่นะครับเราก็เปลี่ยนสีฟ้อนต์นะครับด้วยการคลิกตรงที่สีขาวนะครับ อยากได้เป็นสีฟ้าเข้มๆหน่อย ก็ยังกลืนอยู่ดีนะครับวิธีการไม่ยากครับ ถ้าไม่อยากให้มันคืน ถ้าไม่อยากให้มันกลืนนะครับเราใส่ขอบนะครับเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ติ๊กคำว่าขอบก่อนนะครับ ทีนี้เราเลื่อนจากตรงนี้โล่งๆนะครับคลิกเข้าไปนะครับ มันจะ มีขอบมาละการใส่ขอบนะครับจะทำให้ฟ้อนต์นั้นมันเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับจะเห็นว่าฟ้อนต์จากไม่ใส่ขอบมาใส่ขอบเนี่ย ความชัดคนละเรื่องเลยนะครับทีนี้ผมไม่อยากได้สีดำนะครับผมอยากได้เป็นสีขาวผมก็เปลี่ยนเป็นสีขาว ซึ่งเรียบร้อย ด้านล่างนะครับน้ำหนักนะครับน้ำหนักคือ การที่ขอบหนาหรือขอบบางนะครับเลื่อนไปทางซ้ายขอบจะหนาขอบจะบางนะครับบวกเยอะๆคือขอบหนานะครับ จะเห็นว่าแบบขอบมันหนามาก ขอบหนามันก็จะยิ่งทำให้หนังสือมันเด่นมากขึ้นอันนี้แล้วแต่สไตล์ ใครสไตล์มันเลยนะครับลองดูนะครับ ทีนี้มันก็จะยังมีเงาด้วยนะครับสามารถทำให้เป็นเงาได้นะครับเงาด้านล่างนะครับเห็นไหมครับ จะเห็น ลองทำเป็นสีดำนะครับ ทีนี้เราใส่เงาใหญ่ยาว เงาใหญ่เงาเล็กนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับนี่ เงา ตึง จะให้เงาเข้มก็ได้นะครับโดยที่คลิกเข้ามาตรงที่เป็นตารางมาฮอตนะครับ เราเลือกจาก70นะครับไป100นะครับจะเป็นเงาเข้มนะครับ บอกลากดไหลย้อนนะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ ถ้าเรากลัวตัวหนังสือไม่สวยงามนะครับ ใส่เรืองแสงไปเลยครับ ตึ้งจะเป็นเรืองแสง อยากได้สีฟ้าฟ้า ตึ้ง ก็จะเป็นเรืองแสงสีฟ้า นี่แน่ เรืองแสงนะครับ ก็จะเรืองแสงหน่อยๆนะครับ จะเป็นขอบของขอบอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ยังไม่พออีกนะครับ ถ้าอยากได้พื้นหลังสีพื้นหลังนะครับสำหรับที่แบบฉากมันมีแบบ สีหลายสีมากทำให้ฟ้อนต์มันกลืนนะครับ ต้องดูด้วยนะครับว่าฟ้อนต์มันกลืนกับฉากหลังหรือเปล่านะครับ ถ้ามันกลืนมากๆนะครับ ใส่ขอบใส่พื้นหลังเลยครับ กดเลื่อนตึ้งพื้นหลังมันเป็นสีดำนะครับ สีดำที่มันจางๆหน่อยนะครับ เราอยากให้มันเข้ม ก็คลิกปึ้งเปลี่ยนเป็นสีแดงตึ้ง มันดูแปลกๆเนาะทีนี้ถ้าเราลองเอาเป็นพื้นที่เต็มดู นะครับ เราต้องคลิกด้านล่างนะครับ พื้นหลังความกว้างเต็มที่นะครับ คลิกเข้าไปเลย ตึ้ง มันก็ได้พื้นที่เต็มนะครับ แต่ใส่พื้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เราปิดดีกว่า นะครับ แค่นี้ก็ดูฟ้อนต์สวยขึ้นมาทันทีเลยนะครับ จากที่ ไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นการใส่ฟ้อนต์นะครับ การใส่ฟ้อนต์นะครับ เราก็ต้องหาจังหวะดีๆ อย่างเช่นในคลิปนี้นะครับ
เซ็ตบอก
คือมัน ไม่สะดุดตาเท่าไหร่ เราใส่ความเคลื่อนไหวเข้าไปนะครับ เป็นการมันมีหลายอย่างเหมือนกันในการใส่ความเคลื่อนไหวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ pop up นะ อย่างเงี้ย ป๊อปขึ้นมานะครับ หรือจะเป็นเลื่อนขวาไปซ้ายอย่างนี้ ซ้ายไปเลื่อนไปทางซ้าย เลื่อนไปทางขวาอย่างเงี้ย แต่เวลาเปิดคลิปมาผมชอบป๊อปขึ้นมา มันจะดูแบบมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ใส่ป๊อปขึ้นมาเสร็จปุ๊บ โอเค
เซ็ตบอกลากรดไหลย้อนซื้อ3แถม2
ซื้อ3แถม2นี้ ผมอยากให้คลิปมัน
มีที่นี่ที่เดียว
จะเห็นว่าฟ้อนต์ เดี๋ยวดูผม ทำให้ดูนะครับ
มีที่นี่ที่เดียว
เห็นว่าฟ้อนต์มันหายไปแบบสะดุดตายังไงก็ไม่รู้มันไม่เนียนตาเท่าไหร่เลยนะครับ ผมก็จะเอา ฟ้อนต์ออกโดยให้มันเนียนตามากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการจางหายผมใช้บ่อยอันนี้ <coughs> ให้มันจางหายไป
3แถม2มีที่นี่ที่เดียว
มันก็จะแบบเนียนตาสำหรับคนดูมากยิ่งขึ้นนะครับ
แถม2มีที่นี่ที่เดียว
มันก็จะไม่ค่อยสะดุดตาเท่าไหร่นะครับ มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้นะครับ คือเวลา 3 แถม 2 โปรโมชั่นเนาะ มันต้องมีอะไรสะดุดตาขึ้นมา โปรโมชั่น ตึ้งเป็นภาษาอังกฤษก่อนไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากทำเป็นสีแดง ขอบ ดำโอเคลองใช้แบบเมื่อกี้เลยดู ขอบดำใส่พื้นสักหน่อยนึง ตึ้งตึ้ง เต็ม เต็มเต็มเลยโปรโมชั่น ไม่เอาเอาสี อะไรดี แดง โปรโมชั่น เรียบร้อยนะครับเป็นโปรโมชั่นนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวดูเวลามันเด้งขึ้น
แถมสองมีที่นี่ที่เดียว
เนี่ยมันเด้งขึ้นมัน
แถมสองมีที่นี่
เด้งแบบ มันไม่เนียนตาเท่าไหร่เราเด้งแบบมีชั้นเชิงหน่อย เลื่อนไปทางซ้ายแล้วกันเนาะปึ้ง ให้มันเร็วขึ้นนิดนึงปรับ speed ข้างล่างก็คือจะปรับ speed ความเร็วนะครับ หรือจะให้เป็น หล่นลงมา นี่หรือเพิ่มขนาดนี่ เพิ่มขนาดก็ได้
สองมีที่นี่ที่เดียว
แน่เห็นไหมโปรโมชั่นซื้อ3แถม2มีที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ สั่งซื้อกับผมได้นะครับ tie-in เล็กน้อยนะครับ โอเคทีนี้ เลื่อนเข้าแล้วเราก็ต้องเลื่อนออกเหมือนเดิมจะจางหายหรือจะเลื่อนไปทางขวาก็ได้
มีที่นี่ที่เดียว ซื้อ3แถม2ประกอบไปด้วย GRD นะฮะ
เวลามันออกมันก็จะออกแบบเนียนๆนะครับ ทีนี้โปรโมเวลาเป็นโปรโมชั่นเนี่ย เราก็ควรจะให้มันกระดึงกระดึงกระดึงเรา เปลี่ยนคำโปรโมชั่นเป็น3แถม2ดีกว่า3แถม2อยากให้มันกระดึงกระดึง กระพริบช้าๆนี่
ซื้อ3แถม2มีที่นี่ที่เดียว ซื้อ3แถม2ประกอบไปด้วย
ทีนี้เราอยากให้มัน อยู่ขนาดไหนเราก็สามารถเลือกได้อย่างเช่นซื้อ3แถม2มีที่นี่ที่เดียวเราก็จะตัดทิ้งมันก็ได้นะครับหรือจะเลื่อนกดขอบขวาเลื่อนไปทางซ้ายก็ได้หรืออยากจะให้มันยาวตลอดทั้งคลิปเลยอยากให้คนรู้ว่าเรา ซื้อ3แถม2ตลอดคลิปเราก็ลากไปจนสุดคลิปเลย ตึง
เซ็ตบอกลากดไหลย้อนซื้อ3แถม2มีที่นี่
เวลาใส่ฟ้อนต์นะครับควรใส่ให้มันตรงจังหวะในการพูดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู
กดไหลย้อนซื้อ3
ซื้อ3 มันจะเด้งมา
บอกลากดไหลย้อนซื้อ 3 แถม 2มี
ซื้อ 3แถม 2 มันจะเด้ง ให้มันเด้งตรงจังหวะ
เซ็ตบอกลากดไหลย้อนซื้อ3แถม2มีที่นี่ที่เดียว ซื้อ3แถม
อ่ะอันนี้เป็นเทคนิคการใส่ฟ้อนต์นะครับ ก็สำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ หรืออยากได้ วิธีการอะไรต่างๆ สามารถสอบถาม สำหรับ การตัดต่อคลิปวิดีโอโดยในมือถือได้เลยนะครับ อันนี้คือมันก็จะมีทั้งเซลล์วิดีโอวิดีโอเพื่อความตลกเพื่อความบันเทิง เพื่อความทรงจำอะไรต่างๆเนี่ยคลิปแต่ละอันมันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ก็สอบถามกันมาได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ลาก่อนนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ